ขณะที่ข่าวดีนะครับก็ถือว่าเป็นของขวัญอีกหนึ่งชิ้นสำหรับช่วงของเดือนรอมฎอนนี้นะครับโดยผู้ต้องขังเรือนจำกลางบางขวางครับได้ย้ายผู้ต้องขังจำนวน 34 รายครับคดีความมั่นคงกลับชายแดนใต้ครับ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและก็หัวหน้าพรรคพลังประชาชาตินะครับก็ได้เปิดเผยว่าเรือนจำกลางบางขวางได้มีการย้ายผู้ต้องขังจากเรือนจำกลางบางขวางในคดีความมั่นคงจังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 34 รายไปคุมขังต่อยังเรือนจำกลางจังหวัดสงขลาแล้วเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาครับและเรือนจำกลางจังหวัดสงขลาก็ได้มีการย้ายผู้ต้องขังจำนวนดังกล่าวกลับไปคุมขังยังเรือนจำในภูมิลำเนาของผู้ต้องขังเองนะครับโดยได้มีการย้ายไปที่เรือนจำกลางจังหวัดปัตตานีจำนวน 4 รายเรือนจำกลางจังหวัด YALA จำนวน 3 รายและเรือนจำกลางจังหวัดนราธิวาสอีก 7 รายเมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมาและก็ยังมีคงเหลืออยู่นะครับที่ได้มีการคุมขังอยู่ที่เรือนจำกลางจังหวัดสงขลาอีกจำนวน 20 ราย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการมอบของขวัญให้กับพี่น้องมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ช่วงของเดือนรอมฎอนขณะเดียวกันนะครับตัวแทนของกลุ่มผู้ที่ประสานงานครอบครัวผู้ต้องขังในคดีความมั่นคงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้กล่าวขอบคุณรัฐบาลรวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและหัวหน้าพรรคประชาชาตินะครับที่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมและให้กำลังใจครอบครัวและก็ผู้ต้องขังสามารถที่จะไปเยี่ยมผู้ต้องขังได้ง่ายมากยิ่งขึ้นรวมทั้งเป็นการแก้ปัญหาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังด้วยเนื่องจากว่าภูมิลำเนาในพื้นที่นะครับมีสภาพความเป็นอยู่ที่สอดคล้องกับหลักศาสนาและการปฏิบัติศาสนกิจมากกว่าครับ